สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ไม่ได้เข้าไปเบิ่ง
บรรยากาศ ที่พักติดทุ่งนาเลยครับมื้อนี้เพิ่นกำลังอัดเฟืองรถอัดเฟืองกับพ่อรถอัดเฟืองมานี่
เออวืนวืนอยู่ดิ
ตั้งตั้ง
มาพี่นอนเฮ็ดคลิปเลี้ยวบอกมา
ยัง
สุดยอดแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้
โอ้
มื้อนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ครับอาจจะทีมบ้านฮักพ่อฮักแม่ฮักกับเพิ่นนำมาเที่ยวนำครับ สุพรรณบุรี
สวัสดีครับอบอุ่นมื้อนี้
ครับ
พี่น้องหลาย
มื้อเช้าก็เฮ็ดกับข้าวกินเจ้าของรีสอร์ทมันก็ใจดีครับ บริการเต็มที่หมอให้ยืมหมอยืมหยังทุกอย่างมื้อแลงครับ
ให้ยืมพ่อหมอ
วัดป่าเลไล
ยกโต๊ะนั่นเขากลับคืนที่
โต๊ะนั้นมันอยู่หม้องใดนะ
สรุปเป็นวัดพ่อคุณแผนบ่
วัดป่าเลไลน่าจะวัดขุนแผนนะ
แม่นบ่ โอ้ที่เด้เจ้าสำนักรอบมือเนี่ยไหม
เขาสำนักบ่
<laughs> ที่เด็กเขาสำนักพระพระอยากไปเอาของดีมาก่อนถือแรง
ครับตำนานขุนแผนเมืองสุพรรณ
ครับ
บรรยากาศที่พักสุดยอดเลยครับมันร่มรื่นดีครับ
เออจะโกยแห้งไรปิ้วโตกี่โต
เออใส่เสื้อสีเดียวกันเลย
บรรยากาศร่มรื่น
แม่กไว้แม่
โอ้คือสูงแต่มันนี่ตกลงไปนี่ขึ้นบ่ได้เด้อนี่
ไว้จะไปหลับไปหอดฝุ่นเด้อ
รังอึบแล้วนะ
ว้ายผักอันนั้นเต็มเลยนี่เอาไปใส่ออมผักใส่
ว่าหนามีบางใดแตกดอกเพราะว่ามันเป็นดินนุ่มอยู่
แต่ว่าเปื่อน
แม่แต่ว่าอีดัง
โอ้มานั่งอยู่นี่ลมมันคือมาเย็นดีแท้นี่จากนี้ไปงานจากกิโลล่ะบ่ทันได้จับ
จากนี้ไปงาน10 นาทีจ้ะมีกด GPS เมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวมึงก่อนว่า
อ๋อ10 นาทีประมาณ5-6 โลเนาะ
จากกิโล
บ่ห่วงเฮาก็มีตัวเพิ่นเอาให้มือเขียวเสวย
7 7 7.7
ดีเฮ็ด
7 กิโล
เฮ็ดคลิปเดียวเนี่ย
ใจเย็นๆมันยังร้อนอยู่
ทำบักมี่
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
ประมาณ5-6 นาทีก็ถึงครับ
โอ้ย
เพิ่นปลูกไว้มีบักส้มผู้มีมังคุดมีหยังครบเลยเด้
เอ้ยดินเพิ่นดีบ่
สะอาดสะอาดดีเนาะ
สะอาดสะอาด
ฮะ ละมุดบักม่วงอยู่ทางคุณ
บักมี่ก็มี
ลิ้นจี่
เฮาก็ไปปลูกปลูก
เสื้อลาใส่ได้เลยเด้พ่อ
แต่เทปูนเฮ็ดจังซี่ง่ายดีตัว
เนาะดีเนาะแม่หน่อย
ดูแลง่ายจ้ะ
เหี่ยวหินใส่กับแต้มหมู
เอาบักมี่ไปซุปเป็นหยังจังหน่วยน่ะ
<laughs> บักมีเฮานี่ล่ะปลูกไว้
คลิปนั่นสิมีคนเบิงบอบรูแต่ว่าพอนนท์สิเก็บโตแท้ๆล่ะพี่บอลทับได้เลย
แม่ซื้อเกิดเพื่ออะไรเลย
อย่าไปนั่งใกล้อันนั้นเด้นั่น
กัน อยู่นี่คำนวณบ่ได้
ห่วยลงหันเด้นั่น
พอนนท์ต้องมีเรื่อง แล้วคือจะรุนแล้วแม่
หัวสากลงหัน
มันลงมวยดอก
สูงเลย
มาลากินกผู้ใดอยากกิน
นี่มะละนี่เอาไปออมใส่กบใส่อิหยังเต็มเลย นี่เจ้าของ เพื่อนครับ
ตลอดปีบอกพี่เอก
ครับขอบคุณเจ้าของ รีสอร์ทครับ
ของปัง
บริการเต็มที่ ครับ
แม่นะผมหาวัน
เดี๋ยวโอกาสหน้
น้ำปัง
าจะมาใหม่ครับถ้ามาแถวนี้
จ้า ยินดีด้วยนะยินดีด้วย
ครับ นี่ครับ เจ้าของเพิ่นใจดีครับบริการเต็มที่เลยมัน
บริการดีใจดีมาก
ซื้อรีสอร์ทยังก่อนฮะ ซื้อ
ชื่อรีสอร์ทอะไรนะครับ
เฮฟวี่โฮม
เฮฟวี่โฮมอยู่ตรงข้ามโรบินสัน
เอฟวีโฮมรีสอร์ท
สุพรรณบุรี
ยังเยื้องโรบินสันครับสุพรรณบุรีครับ นี่ครับ สุดยอดเลยที่พัก
เอาเอ ของเอนั่นแหละไอ้มิ้นกดแบบมิ้น
เ
เขามีบักม่วงให้กินด้วย
บรรยากาศดีเลยครับวันนี้ เจอกันวัดป่าเลไล
ถ้ามันสุกเลยกว่านั้นแดง
โอ้
ซื้อขนมแดงเนี้ยมาแล้ว น้องพ่อเบาแต่
มาแล้วสัน พ่อเบาแม่เห็นจุกตั้งแต่มือแรกผมก็เป็นระเบิด เช็คเช้าปี
มื้อนี้ อยู่สุพรรณครับมื้ออื่นเป็นมื้อเดินทาง แล้วก็ไปพ้อกันอยู่จังหวัด อุดรธานีครับ อีกบ่จักมื้อสิสงกรานต์ล่ะครับ พี่น้อง FC แฟนคลับผู้อยู่ เฮ็ดงานอยู่ทางอื่นก็สิได้กลับไปเที่ยว พักผ่อน ช่วงสงกรานต์ครับ บรรยากาศร่มรื่น เพิ่นจัดได้เป็นระเบียบเลยครับ ทีมงานตามมาจากสระบุรี ครับ สวนน้ำดีๆเมื่อคืนนี้ครับตามมา พอดีเป็นวันหยุดครับ บอกแล้วแน่นะห้องอันนั้นมันเป็นอันนั้น อันนั้นมันหลุดปัจจุบัน เราเห็นรถ
ตอนแรกจะเข้าใจแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะเข้าใจแล้ว
ครับ เจ้าของรีสอร์ทครับ
เดี๋ยวให้เขามาให้เขามี เขาไปดู
ครับ ถ่ายข้างหน้าก็ได้เนาะครับ มองป้าย
ว่าจะให้ไลฟ์ TikTok บอกรีสอร์ทด้วย
ใช่ ใช่
มันต้องเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
อะ
นานไหม
แป๊บเดียว ให้เขาได้แป๊บเดียว
อ๋อ หน่อยหนึ่งให้เพื่อนเนี่ย เออ ครับ ครับ ได้ ได้ครับ
แม่ อย่ากินของลูกหมดสิ
เออ หยิบไปจำมาเริ่ม
เปิดเลย
คิดพ้ออาลีดมื้อนั้นเลยวะ อุ้ย เธอใส่เสื้อสีเดียวกันกับเขาเลย
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากพี่น้อง ติดตามครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ทางเพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ ขอบคุณทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคน สวัสดีครับ